ว่างจักหน่อยบ่นาง จั่งโทรหาแหน่เด้อ ให้ผู้บ่าวแรกเจอ อยากให้เธอเบิ่งแยง อ้ายคงบุญบ่พอ อ้ายจึงขออย่างแฮง อ้ายจึงความเข้มแข็ง ขอแรงเบิ่งใจ โปรดรับไว้ด้วยความคึดฮอด ในอ้อมกอดรักเกินอุ่นไอ ยามเหนื่อยใจอยากฟังเสียงใจ เธอมีความหมายของใจฮู้บ่ มาครับมา เปิดด้วยเพลงเพราะม่วน โอ้ ตอนเช้านี่เย็นสบายดีพี่น้องเนาะ เย็นสบายสบาย ดังนกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนี ฮักเฮานี่อยู่คนละก้ำฝ่าย พุ้นเด้พี่น้องเนาะ ร้องม่วนอยู่พี่น้องครับ ร้องบ่จบจักเพลงพี่น้อง โอ้ย นักร้องเสียงเพี้ยนพี่น้องเนาะ อ่ะ มาพี่น้องมา มากินข้าวนำนะจ๊ะครับ สวัสดีสู่คนสุคน สวัสดีเช้าวันเสาร์พี่น้องเนาะ เช้าวันเสาร์วันสุดสัปดาห์ของนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ทำงานถึงวันเสาร์พี่น้อง มากินข้าวนำนะจ๊ะเลยครับ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ สำหรับนะจ๊ะ นะจ๊ะคนเก่าคนเดิม คนผู้ฮ้ายคนบ่หล่อครับพี่น้องเนาะ มาพี่น้องนะ มากินก้อยหนังไก่หนองกับนะจ๊ะครับ ไก่หนองนะจ๊ะแซ่บๆเลยพี่น้องนะ ไก่หนองแซ่บๆเลย นี่ครับ ตอนนี้พี่น้องนะ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องนะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ คอนเซปต์เดิม คนเก่า บ่มีเปลี่ยนแปลงพี่น้องอะ ยังบ่หล่อก็พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนะจ๊ะเด้อครับ สำหรับวันนี้ก็แซ่บๆนะจ๊ะ ตามเคยพี่น้อง ประมาณเกือบๆ 7 โมงเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน ทางโลกโซเชียลสุขุสุคนครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ดี ต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ สวัสดี ขอบคุณ และขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะมาตลอดครับพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ กินข้าว ข้าวเหนียวก็พี่น้องนะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ได้ข้าวจากบ้านนะพี่น้องนะ ได้ข้าวแม่ไปบ้านแม่ห่อข้าวให้พี่น้องนะ ห่อข้าวไปกินเด้อหล่าเอ้ย ซั่นว่า จั่งบ่ได้ซื้อบ่ได้หายากพุ่นว่า นาให้ดูเป็นพี่น้องเอ้ย หาแต่ข้าวแม่มากินละ มาครับมา บ่แล้วก็กินกับนะจ๊ะเลยครับ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ไก่หนอง ไก่หนองพี่น้องนะ แซ่บๆครับ เอ้ย อื้อหือ บ่ได้กินโดนพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่าครับ คำใหญ่ๆ คำโตๆ โอ้โห มันช่างอร่อย ชีวิตของเฮาต้องดำเนินด้วยการกินข้าวพี่น้องเนาะ คันบ่กินข้าวบ่มีแฮงสู้งานพี่น้อง ชีวิตไม่เล่น ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นรนพี่น้องเนาะ สู้ไปพี่น้องเอ้ย ไผท้อไผกำลังท้อแท้กะคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ คิดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเฮาหลายๆ ไว้ แซ่บเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือก้อยหนังพี่น้องอะ แซ่บดีพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือ ข่าวว่าหนาวพี่น้องเอ้ย ข่าวว่า สำหรับวันนี้นะครับ น้าจ๊ะก็ขอฝากติดตามน้าจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ น้าจ๊ะก็มีหลายถ่ายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ถ่ายกินถ่ายอยู่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อใดหยุดก็ไปหาเลาะหาเที่ยวให้พี่น้องเบิ่ง จั่งใดน้าจ๊ะก็ฝากกดติดตามน้าจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์จ๊ะนะครับเด้อ น้าจ๊ะขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าหน้าที่การงานพี่น้องนะ คิดสิ่งใดให้สมดังความปรารถนาพี่น้องนะ ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ